สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับช่องกินไปคุยไป ตามสไตล์คนอีสานครับมื้อนี้ สวัสดีพี่น้องทางแฟนเพจและก็ YouTube นะครับเด้อมีของแซ่บมาจัดสู่พี่น้องกินอีกแล้วนั่นก็คือนี่เลยพี่น้องเอ้ยนะครับเฮ็ดเสร็จใหม่ๆครับพี่น้องอืมก้อยเห็ดขมพี่น้องเอ้ยก้อยเห็ดขม มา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 มีผู้ใดอยากบ่พี่น้องของแซ่บอีกอย่างหนึ่งของอีสานบ้านเฮาเด้อนี่พี่น้องมาตักใส่ถาดกันเลยครับเอ้ยมีแต่ดอกแบบงามๆสุดๆเลยครับนี่อืมเห็ดขมนี่ต้องเอาไปเอาไปต้มก่อนเด้พี่น้อง ต้องเอาไปต้มไปหยังให้มันแบบจืดๆแหน่จักหน่อยนะครับ แต่มันก็ยังคงมีความขมแต่ว่าเป็นขมแบบขมแซ่บแหมพี่น้องขมหวานยามกินน้ำนี่หวานจ๊วยๆพู้นล่ะนี่ มาครับมา มาแซ่บนำกัน ต้องใส่ช้อนเด้มื้อนี้อืมปะโถปะโถอืมสุดยอด กินกับบักเขือหวานๆวิธีการเฮ็ดก็คือคล้ายๆเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเลยครับ แต่ว่า ผู้ใดมักเพิ่มน้ำปลาร้าลงไปนำก็เพิ่มได้อร่อยมาก โดนๆเที่ยจั่งกินคือกันครับ <coughs> อืมออนซอนเดะเรายำไปมันก็ดังกึดๆๆดีเดะอืมอืม ผู้เฒ่าเพิ่นสิมัก <coughs> ผมก็บ่ค่อยกินปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าคิดอยากซิมลองเบิ่งนะครับว่ามันเป็นรสชาติแบบใด มันจะขมแบบแตกต่างกันเดะกับขม อั่น แกงขี้เหล็กแกงหยังไปจั่งซั้น อืม อืม ขมดีงัวจั่งซี้ ขมแตกต่างกัน ความแซ่บมันจะแตกต่างกันครับ <coughs> อืม เอ้า คือเป็นบ่เที่ยง พี่น้อง สะตอ อีกต้นหนึ่งกำลังสิจับหมากอีกแล้วครับ ว่ามัน ว่ามันสิบ่เป็นทีแรก บัดนี้กำลังจับอีกแล้ว สงสัยมันบ่เป็นพร้อมกัน ต้นหนึ่งเบิดต้นหนึ่งกำลังเป็น เท่าที่ผมเห็นเนาะ เขาเจ้าไปหาอยู่นำอั่นป่ายูคาแหมครับ ต้นยูคาแหม นำต้นยูคาหรือนำโพน นำอิหยังต่างต่าง เท่าที่เห็นเดะ แต่ว่า คันผู้ใดบ่มักขม อาจจะกินยากอยู่ครับ อืม อิ่มครับพี่น้องบัดนี้ <coughs> กินบ่เบิดก็ขออภัยเด้อครับเด้อ คันบ่ อั่น เฮ็ดหลาย มันก็ บ่เป็นตาเบิ่ง อื้อ เดี๋ยวสิเปิดผมให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้ นี่แหละ ผมตอนนี้ ประมาณนี้เลยครับ แต่ว่าก็สิใส่ไว้คือเก่า แต่ว่าบ่ได้ใส่ อั่น ตลอดเด้อครับเด้อ ใส่เฉพาะเวลาถ่ายคลิปนี่ล่ะ แล้วก็อยู่โรงเรียนนี่ใส่เป็นผ้าปิด แต่ว่าคันอยู่ห้องก็ผมก็ถอดคือเก่า เพราะว่าย้านมัน อั่น มีผลต่อ อั่น การเกิดของผมเนาะ หลายคนว่าภูเป็นหยังคือป่วยมาบ่ นะครับ ก็ยังมีทักมาถามเรื่อยๆ เพราะว่าพี่น้อง เอ่อ หลายๆคนก็อาจจะเพิ่งเห็นคลิปเห็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือผมไป ปลูกผมมาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกนะครับ บ่ได้เป็นโรคป่วยอิหยังดอกนะครับ โอเคเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ ต้องขออภัยนะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ